นางมณโฑ ราชินีแห่งกรุงลงกาผู้เต็มไปด้วยความงามและบทบาทในตำนาน บทบาทในวรรณคดี นางมณโฑเป็นพระมเหสีของทศกัณฐ์เจ้าแห่งกรุงลงกามีชื่อเสียงในวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ ซึ่งเป็นที่จดจำในฐานะสตรีที่เปี่ยมด้วยความงดงามและความจงรักภักดีแม้ต้องเผชิญความทุกข์จากการกระทำของทศกัณฐ์ นางมณโฑก็ยังคงมีบทบาทสำคัญในเรื่องราว และเป็นตัวแทนของผู้หญิงที่ถูกผูกพันด้วยหน้าที่และความรัก ที่มาและลักษณะเด่น ตามตำนาน นางมณโฑเกิดจากการชุบตัวในสระอโนดาตของเทพเจ้าทำให้มีความงามเป็นเลิศแต่กลับถูกโยนชะตาชีวิตให้มาอยู่เคียงคู่ทศกัณฐ์ ซึ่งนำไปสู่ความขัดแย้งในมหาสงครามระหว่างกรุงลงกาและกองทัพพระราม ความสำคัญในเรื่องราว แม้ว่านางมณโฑจะไม่ได้เป็นตัวละครหลักในสงครามแต่บทบาทของเธอสะท้อนถึงความซับซ้อนของผู้หญิงในตำนานความงดงามของเธอเป็นทั้งพรและคำสาปเพราะเป็นสาเหตุของความหลงใหลและความขัดแย้งที่ตามมา ข้อคิดจากนางมณโฑ เรื่องราวของนางมณโฑให้ข้อคิดเกี่ยวกับการรับมือกับชะตากรรมความอดทนและการเสียสละ ในฐานะผู้หญิงที่อยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง